สวัสดีครับพบรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกริชพลเดชวิสัยเข้าสู่โหมดปกติแล้วนะ ก็จะทำ YouTube ออกเป็นระยะระยะทุกวันนะครับ วันละ4คลิป ไอ้เรื่องนี้จะว่าจะข้ามไปนะ ว่าจะไม่พูดถึงแต่ก็อยากจะเตือนสติ ไอ้คนนี้นะ แล้วก็เตือนสติทุกคนด้วยนะ ที่มันมีตำแหน่งมีอำนาจวาสนานะ แล้วมันก็ มีพื้นที่ข่าวนะ ไอ้คนคนนี้คือหมอนะเว้ย เขาชื่อนายแพทย์อรรถพล นะนายแพทย์อรรถพลแก้วสำริด เขาไม่ได้ธรรมดานะเขาเป็นรองอธิบดีกรมอนามัยนะเว้ย เขาออกมาให้ข่าวนะเว้ย เขาออกมาว่าไงรู้ป่ะ เขาบอกว่าไอ้ลอยกระทงเนี่ยไอ้ซากกระทงจำนวนมากในแม่น้ำลำคลองเนี่ยนะ มันก็มีสถิติอะไรของเขานะก็อย่าไปสนใจว่า ปี 2565 เนี่ย 572,600 ใบ อันนี้ในกทมนะ 50,000 กว่าใบ เป็นกระทงธรรมชาติต้นกล้วยใบตอง ไม่ใช่ 50,000 กว่าใบ 500,000 กว่าใบเฉพาะกทมนะ ใบตองต้นกล้วยอะไรก็ 500,000 กว่าอ่ะ ร้อยละ 95 แล้วก็มีโฟม 20,000 กว่า ร้อยละ 4ก็คือไอ้วัสดุธรรมชาติเนี่ยเยอะ ไอ้โฟมเขาไม่ค่อยได้ใช้กันแล้ว นะ มันก็บอกอย่างเงี้ยโอเค ก็ไม่ว่ากันก็บอกไปก็รายงานไป แต่มันบอกว่าไงรู้ปะ มันบอกไอ้กระทงเนี่ยไอ้พวกใบตองกาบกล้วยไอ้อะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะเว้ย นะ เราคิดว่ามัน ไม่มีสารก่อมลพิษ ก็เลยใช้ บางคนก็ สร้างสรรค์มีกระทงน้ำแข็ง กระทงโคนกระทงไอศครีม แล้วบางคนก็มี กระทงขนมปัง อะไรทำนองนี้นะ ปรากฏว่าไงนี่เขาพูดถึงขนมปังด้วยนะ รวมกระทงขนมปัง เพื่อเป็นอาหารปลา ปรากฏว่าไอ้ขนมปังเนี่ยตัวร้าย มันทำให้น้ำเน่าเสีย เพราะปลามันกินไม่หมดแล้วปลามันไม่ได้กินขนมปังกันทุกตัว มันย่อยสลายยาก ไม่ได้ย่อยยากมันเน่า เท่านั้นเอง ส่วนไอ้โฟมน่ะมัน500 ปีออกมันก็มีน้อยลงแล้ว อุดตันตามท่ออะไรทำนองนี้ก็คือว่าสรุปแล้ว ไอ้หมออรรถพลเนี่ยเขาจะมาพูดเพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจ และเขาเป็นรองอธิบดี กรมอนามัย แล้วมาพูดเรื่องกระทง และภาพรวมทั้งหมดก็คือว่าแม่งไม่ได้เรื่อง ไอ้พวกกระทงทั้งหลายว่าจะวัสดุธรรมชาติจะโฟมจะขนมปังจะหาเหวอะไรไม่ได้เรื่อง มันเป็นปัญหากับแม่น้ำลำคลองทั้งสิ้น แต่ผมบอกอยากจะบอกมึงให้นะไม่ใช่มึงเลยอยากจะบอกคุณหมอให้นะ ว่าเรื่องนี้คุณทำไมไม่คุยกับรัฐบาล เมื่อชาติที่แล้วอ่ะ ไม่คุยเมื่อ3 เดือนที่แล้วอ่ะไม่ขอพบนายกเศรษฐาน่ะ ไม่ขอพบไอ้รัฐมนตรีธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหาเหวอะไรนั่นน่ะไม่ขอพบ ไอ้ผู้ว่าชัชชาติเนี่ย ไม่ขอพบรัฐมนตรีมหาดไทยอ่ะ คุณอนุทินที่ดูแลผู้ว่าทั้งประเทศอ่ะ เมื่อ3 เดือน5 เดือนที่แล้วมึงไม่ขอพบแล้วมึงก็เล่าให้เขาฟังสิ่งที่มึงเอามาพูดเมื่อวานเนี่ย อ่ะ เอามาพูดเพื่ออะไรวะ คนเขาทำมาขายของแล้วมึงเข้าใจไหม หมออรรถพลคุณก็คงไม่เคยมีพ่อแม่พี่น้องโคตรเง่าสักการะที่ทำกระทงขายไงคุณก็เลยไม่รู้อ่ะ เขาทำกระทงขายเขาเตรียมการล่วงหน้าเป็นเดือน เป็นอาทิตย์ เขาต้องสั่งวัสดุมาใครทำขนมปังก็ทำใครทำกล้วยใบตองก็ทำ เขาทำมาแล้วเขาก็จะขายวันลอยกระทงปีหนึ่งเขาขายได้วันเดียวอาจจะขายก่อนลอยกระทงวันหนึ่ง นะ แล้วก็วันลอยกระทงวันนี้เขาขายไม่ได้แล้ว แล้วมึงมาพูดเพื่ออะไรวะเพื่อไม่ให้คนซื้อ กระทงขนมปัง ไม่ให้คนซื้อกระทงโฟมไม่ให้คนซื้อกระทงใบตอง มึงไม่ให้ซื้อมึงไม่ให้ลอยมึงให้ลอยทางออนไลน์ เหรอ ฮะ กูไม่เข้าใจ บางจังหวัดเขามีกระทงสายอ่ะ เป็นพันเป็นหมื่นกระทงคือมึงต้องพูดแต่แรก แล้วมึงก็เข้าประชุมครม.ไม่ใช่มึงบอกนายกแล้วก็บอกว่าเราจะแก้ไขยังไง จะรณรงค์ยังไง แล้วมึงเพิ่งมีปัญหาเหรอวะไอ้ มึงก็ไม่ เอาไว้พูดก่อนไม่ใช่มาพูดเมื่อวานพูดก่อนวันสองวันพูดเพื่ออะไร อยากจะถามหน่อยเป็นหมอจริงเป็นคนมีความรู้นะ คนโง่ๆอย่างผมแม่งเรียนหมอไม่ได้หรอก นะ อ่ะ แล้วมาพูดเพื่ออะไรพูดเพื่ออะไรเพื่อพูดทำไม ยังไงอ่ะไม่เข้าใจงงๆแต่สิ่งผลกระทบกับที่หมอพูดคือคนขายกระทงเขาขายไม่ได้เว้ย เขาขายไม่ได้ คนก็จะมาซื้ออ่ะ ไอ้หมอนี่แม่งบอกมาเว้ยไอ้นี่ก็เป็นพิษสิ่งแวดล้อมไอ้เป็นกล้วยก็ไม่ได้เว้ยไอ้นี่ขนมปังก็ไม่ได้เว้ยน้ำเน่าเว้ย ไอ้ไงเดี๋ยวไอ้โฟมนี่ไม่ได้อย่าไอ้โฟมนี่กูรู้มานานแล้วไม่ได้เอ้ยทำไงอ่ะกูไม่ลอยดีกว่ากูประหยัดเงินด้วย อ่ะกูก็ไม่ลอยกูก็ลอยทิพย์ นะสาธุพระแม่คงคา อย่างนั้นเหรอวะ อย่างนั้นเหรอวะหมออรรถพล คนคนนี้ควรได้เป็นอธิบดีกรมอนามัยนะ นายกเศรษฐา ไม่ใช่นายกเศรษฐาเด็ไอ้นี่เด็ หมอชลน่าน น่าจะแต่งตั้งให้เป็นอธิบดีกรมอนามัยนะไอ้นี่ไม่ได้เรื่องที่ผิดอะไรนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะไอ้ที่บอกเนี่ยมันถูกต้องแล้วมันเกี่ยวกับ แม่น้ำลำคลองแต่มึงไม่ได้ควรมาพูดตอนนี้ มึงต้องหาจังหวะเวลาพูด มาพูดตอนนี้พูดทำไมวะพูดเพื่ออะไรวะ ฮะ กูจะไปลอยกระทง เพื่อจะขอขมาพระแม่คงคาที่กูได้ เยี่ยวใส่บ้าง ทิ้งสิ่งของบ้าง อะไรบ้าง กูก็เอา กูจะทำความดี กับพระแม่คงคาเอากูกลับไปทำร้ายพระแม่คงคาให้น้ำเสีย ให้น้ำเน่าอ่ะ ตกลงกูยังไงวะกูสับสนชีวิต นะจำไว้และไอ้พวกมีอำนาจทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะไอ้หมออรรถพลนี่ทุกเรื่องนะเวลามึงพูด มึงอย่าพูดเอามันอย่าพูดดูดีพูดดูโก้มึงดูผลกระทบด้วยของพ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย เข้าใจไหม นะ จะบอกให้อ้าวแค่นี้ละ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ครับผม ซื้อหนังสือผมดีกว่าหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้เล่มละ290 บาทนะครับขอบคุณคุณหมู หนังสือเล่มนี้จะเดินทางไปอยู่ที่อเมริกาแล้วแต่อีกประมาณ3 อาทิตย์ถึง เป็นความภาคภูมิใจของผมมากเลย คุณหมูช่วยซื้อ30 เล่ม พร้อมค่าส่งให้ด้วยนะขอบคุณมากๆเล่มนี้เป็นเล่มที่ ผม ตั้งใจเขียนเต็มที่ สุดๆเลยนะแล้วมันเป็นหนังสือที่เป็นประโยชน์มันเป็นหนังสือที่คนสายมูเตลูทุกคนควรจะมีไว้ถ้าเกิดไม่ได้สายมูก็ควรจะเข้ามาศึกษา นะครับผม และมันสามารถพลิกชีวิตท่านได้ เชื่อผมถ้าทำตามหนังสือเล่มนี้ครับ290 บาทครับเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดตอนนี้ก็จะไปเน้นหมาจรจัด ก็อยู่กับหมาคบกับหมาก็สบายใจดีก็มีความสุขดีนะ มันก็ไม่วุ่นวาย <laughs> มันไม่วุ่นวาย <laughs> ก็ดีนะครับ และยิ่งเวลาผมเอาอาหารไปให้นะ สมมติว่า20ตัวมันนั่งเรียงนะ อย่างสงบเรียบร้อยนะ นั่งเรียงยองๆ20ตัวนี่มันจะต้องมองหน้าผม มันจะต้องสบตาผมทีละตัวทีละตัว นะ แล้วก็โยนกระดูกให้มัน ต้องมีจังหวะโยนนะบางทีมันแย่งกัน ไอ้ตัวนี้ดุนะ ก็ต้องโยนไปไกลๆให้มันวิ่งไปแล้วก็ไม่ให้ตัวไม่ดุอะไรแบบนี้ มันต้องมีเทคนิคนะ แล้วมีความสุขมากๆ มันสบตาเราแล้วมันเหมือนกับว่าขอบคุณนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ จริงนะครับผม ก็ช่วยซื้อหนังสือผมหน่อยละกันนะ ซื้อหลายๆเล่มเลย ไปฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานลูกน้องไปฝากปีใหม่เนี่ยนะ โอเคครับ นั่นคือเรื่องราวที่อยากจะพูด และอย่าเพิ่งเปลี่ยน ช่องดูคลิปโฆษณาดูโฆษณาท้ายคลิปครับไม่ถึงนาที นะมีสินค้าเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะกระถางแคนตัสครับสวยมากๆ เดี๋ยวคลิปหลังๆจะทำมาให้ดู จะเอามาให้ดู โอ้โห กว่าจะประดิษฐ์ประดอยได้ใช้เวลา3 ชั่วโมง ขายแม่ง190 บาทอะบ้าไปแล้ว ยังไม่ค่อยจะมีคนซื้อ <laughs> ผมอ้าวขอบคุณครับขอบคุณ ซื้อกันหน่อยนะ ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ